ขณะนี้นะครับเริ่มน้ำก็เริ่มที่จะลดเกือบทุกแห่งนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ ถนนหนทางต่างๆ ภายในหมู่บ้านภายในตำบลนะครับ ที่เกิดปัญหาโดยเฉพาะช่วง เจอพายุโนรูนะฮะก็ทำให้ สิ่งเหล่านี้นี่ ชำรุดทรุดโทรมผุพังเสียหายนะครับ หลายแห่ง ทางอบจเองก็เตรียมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณนะครับ ที่จะ ลงไปดำเนินแก้ไขให้นะครับ ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งเครื่องจักรของเราก็เตรียมระดมที่จะลงไปช่วยนะครับ บางอย่างที่ไม่สามารถที่จะทำเองได้ก็ใช้วิธีจ้างให้ ผู้รับจ้างเข้าไปดำเนินการนะฮะซึ่งเราเตรียมไว้แล้วตอนนี้กำลังประมาณการสำรวจความเสียหายเข้ามาแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ากำลังอยู่ในระหว่างการประมาณการว่าจะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่นะฮะหลังจากนี้ก็คง สักเดือนสองเดือนสองสามเดือนก็คงจะเข้าสู่ภาวะปกติในเรื่องของ ถนนหนทางต่างๆนะครับ
ครับผมมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ครับ
ครับในส่วนที่ เขาประสบอุทกภัยนะครับ เท่าที่ดูก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ แต่ก็ คิดว่าทางรัฐบาลนะครับก็คงลงมาดูแล ทางท้องถิ่นเองฮะก็ ก็จะพยายามเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้นะครับเพื่อเพื่อให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดไม่ต้องท้อนะครับสู้กันต่อไปนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะทุกคนก็ เจอกันได้นะครับไปดูที่ทั่วโลกประเทศอื่นเขาก็ยิ่งหนักกว่าเรานะครับขอให้สู้ต่อไป
ทางหน่วยงานเข้าไปถึงก่อนครับแล้วค่อยจะ มาหน่วยงาน
นะครับระดับน้ำนะครับลงของโรงเรียนบ้านบุญนนท์ปอนะครับ ครับในตอนประมาณ เมตรเจ็ดสิบครับ
ขนของลอยน้ำพี่ปา
สิบหกกิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีลำน้ำสาขานะครับด้านจังหวัดสุรินทร์ก็จะตกของเราแนวภูเขาจะอยู่ด้านใต้ประเทศกัมพูชานะครับหลักๆก็คือลุ่มน้ำน้ำมูลนะครับตอนณขณะนี้ก็คือไล่ท่วมมาตลอดนะครับตั้งแต่
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ฝั่งรามคำแหงก็เรียบร้อย
ครั้งนี้สักอาทิตย์หนึ่งก็มันก็เสียหายครับอันนี้สองอาทิตย์
สองอาทิตย์กว่า
ขึ้นมายังบนโตเนี่ย
คืนวันที่ สองด้านนะ อีกด้านหนึ่งก็จะมาตรงตรงนี้ ข้ามกัน พยุงตรง ครับลงอยู่ตามทุ่งที่ทำตรงนี้ประมาณนี้ ครับหลายรายการครับครับหลายรายการ
ครบเนาะ
ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบตามที่ได้แจ้งความเสียหายไป
ทีนี้ถ้ายังบ่ทันประกาศเท่ากับกสตหนึ่ง หรือ
ไม่ทันเนาะ
ครับ กสศูนย์หนึ่ง ทำไปขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งยังบ่ทันเริ่มแต่อะไรครับ
หลังประกาศภัยแล้วต้องรายงานภายในกี่วันคะ
ประกาศให้แล้วกส.